สวัสดีครับพบกันเช่นเคยครับกับพระคำยามเช้าวันนี้เรามาคุยเรื่องจำเป็นต้องพึ่งกันและกันตอนที่หนึ่ง จากพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อแปดถึงข้อที่สิบสอง
พระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ด ข้อแปดถึงสิบสอง เพราะว่าไม่ได้ทรงสร้างผู้ชายจากผู้หญิง แต่ได้ทรงสร้างผู้หญิงจากผู้ชาย และไม่ได้ทรงสร้างผู้ชายไว้สำหรับผู้หญิง แต่ทรงสร้างผู้หญิงไว้สำหรับผู้ชาย ด้วยเหตุนี้เอง ผู้หญิงจึงควรจะเอาสัญลักษณ์แห่งอำนาจนี้คลุมศีรษะ เพราะเห็นแก่พวกทูตสวรรค์ ถึงกระนั้นก็ดีในองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้ชายก็ต้องพึ่งผู้หญิง และผู้หญิงก็ต้องพึ่งผู้ชาย เพราะว่าผู้หญิงนั้นทรงสร้างมาจากผู้ชายฉันใด ต่อมาผู้ชายก็เกิดมาจากผู้หญิงฉันนั้น แต่สิ่งสารพัดก็มีมาจากพระเจ้า
การพึ่งพาอาศัยกันและกันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมนุษย์ทุกคน ไม่ว่าชายหรือหญิง เด็กผู้ใหญ่ก็ตามแต่ ถามว่าทำไมเราต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน จากพระคัมภีร์ตอนนี้พูดถึงว่าพระเจ้าทรงสร้างมนุษย์ให้เป็นชายและหญิง แต่ขณะเดียวกันพระองค์ก็มีวิธีการสร้างที่แตกต่างกัน ผู้ชายนั้นพระเจ้าปั้นจากผงคลีดิน ระบายลมปราณเข้าทางจมูก และทำให้เขามีชีวิตขึ้น แต่ต่อมาพระองค์ทรงกระทำให้ชายหลับ และเอากระดูกซี่โครงของ ผู้ชายนั้นมาสร้างเป็นผู้หญิง ก็ทำให้มีชีวิตตามพระฉายาตามอย่างของพระองค์ โดยเหตุผลนี้ นะหญิงก็เกิดมาจากชาย แต่ต่อมาชายก็เกิดมาจากหญิงจากพระคำที่ได้อ่านไปนะครับ เหตุผลที่เราได้มองดูจากการที่พระองค์ได้ทรงสร้างก็นำมาซึ่งเพื่อทุกคนจะสำคัญเท่ากัน แต่ไม่เหมือนกัน เพราะมีหน้าที่ต่างกัน ความต่างกันก็เริ่มแต่ การบ่งบอกเพศแหละ เพศชายเพศหญิง นะ การชี้เพศก็บอกว่าไม่เหมือนกัน มีความต่างกัน นะครับแต่ที่สำคัญ สำคัญเท่ากัน เท่าเทียมกัน เสมอภาคกัน แตกต่างกันที่หน้าที่ตามที่ได้กล่าวมา ดังนั้นด้วยเหตุผลนี้เราเองจึงจำเป็นต้องอะไรพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไม่พึ่งไม่ได้ เพราะว่าคุณทำงานคนเดียว ย่อมเป็นไปได้ยาก หรือบางเรื่องอาจจะไม่ไม่ได้เลยก็ได้ถ้าขาดใครสักคนหนึ่งไป อันนั้นคือสิ่งสำคัญด้วยเหตุผลนี้ในปัจจุบันนี้อาจจะมีแม่เลี้ยงเดี่ยวพ่อเลี้ยงเดี่ยว ถามว่าเลี้ยงลูกได้ไหมก็ได้ แต่ว่าความสมบูรณ์แบบในการเลี้ยงลูกไม่ลงตัว ไม่ขาดก็เกิน แต่ถามว่าได้ไหมได้ แต่ว่าไม่สมบูรณ์แบบตามที่ควร ฉะนั้นสิ่งที่เรามองเห็นภาพเนี่ยเมื่อพระเจ้าสร้างมาเป็นชายและหญิงนะครับและทำให้เกิดมีความแตกต่างแต่มีความสำคัญเท่ากัน นั่นคือเหตุผลที่ว่าเราทำไมต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน แต่ก็ไม่ให้เราดูถูกกันและกันด้วย ในพูดในภาพรวมของครอบครัวแล้วเนี่ย นะครับสามีและภรรยาต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไม่มีใครใหญ่ไปกว่าใคร อันนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับในครอบครัวหนึ่งหนึ่ง ท่านที่เป็นสามี และท่านที่เป็นภรรยา ท่านต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน ไม่มีใคร ใหญ่ ไปกว่าใครนะครับ ไม่ว่าอาจจะได้ชื่อว่าเป็นช้างเท้าหน้า อาจจะได้ชื่อว่าเป็นหัวหน้าครอบครัว แต่ก็เป็นเพียงแค่บ่งบอกหน้าที่ หัวหน้าครอบครัวก็คือว่าผู้ที่ต้องคิดต้องทำ หลายสิ่งหลายอย่างในการดูแล ครอบครัวโดยรวม ถ้าเป็นสมัยก่อนก็ชัดหน่อย สมัยก่อนนั้นหัวหน้าครอบครัวแปลความว่าผู้ที่ออกไปทำมาหากิน นะฮะเพื่อมาเลี้ยงครอบครัว แต่สำหรับผู้หญิง นะฮะผู้เป็นภรรยาต้องอยู่บ้าน ถามอะไร ทำทำบ้านดูแลบ้านถ้ามีลูกก็ดูแลลูก ในขณะที่สามีไม่อยู่ แต่การเลี้ยงลูกนั้นต้องช่วยกันเลี้ยง คำว่าเลี้ยงลูกเนี่ยไม่ได้หมายความเป็นแค่ดูแล หมายถึงการอบรมสั่งสอนนั้นอยากจะ พูดให้ชัดนิดนึงการเลี้ยงลูกไม่ได้แปลความว่าเพียงแค่ให้อาหารกิน นะสาเสื้อผ้าใส่ให้แต่หมายถึงการอบรมสั่งสอนด้วย ฉะนั้นไอ้การให้อาหารกินเนี่ยใครคนใดคนหนึ่งก็สามารถให้ได้ หาเสื้อผ้าให้ใครคนใดคนหนึ่งก็หาให้ได้แต่การ อบรมสั่งสอน ต้องช่วยกันเพราะทัศนะความคิดของผู้หญิงผู้ชายไม่เหมือนกันอันนั้นคือสิ่งสำคัญนั่นก็อยากหนุนใจให้พี่น้องได้เห็นว่านี่คือเหตุผลหนึ่งที่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันโดยเฉพาะชายกับหญิงสามีกับภรรยานะครับไม่มีใครเก่งไปกว่าใคร ฉะนั้นขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับในชีวิตของครอบครัวสามีภรรยาไม่มีใครใหญ่กว่าใครแต่ทุกคนมีหน้าที่ต่างกันเมื่อมีหน้าที่ต่างกันแสดงว่ามีงานไม่เหมือนกัน และงานแต่ว่าสิ่งสำคัญที่เรามองเห็นคือว่างานที่แต่ละคนทำนั้นมันมาเสริมกัน ทำให้ครอบครัวไปได้ทำให้ครอบครัวประสบความสำเร็จทำให้สังคมอยู่ด้วยกันได้สังคมก้าวไปสู่ความสำเร็จ เพราะว่าความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกันเหตุผลนี้เองจึงเป็นเหตุให้เราต้องมีความจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันและกัน เราไม่เก่งไปทุกเรื่อง อันนี้ต้องอสิ่งนี้คือสิ่งที่ต้องทำความเข้าใจมากๆนะ ไม่มีใครเก่งไปทุกเรื่อง นะฮะ ผู้ชายก็มีหน้าที่ผู้ชายเก่งอีกด้านหนึ่งผู้หญิงก็มีหน้าที่ผู้หญิงเก่งอีกด้านหนึ่ง และเมื่อเอาทั้งสองอย่างมารวมกันทำให้เกิดความสมบูรณ์ อันนี้คือสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมเอาไว้พระเจ้าทรงสร้างเอาไว้นั่นก็หนุนใจนะครับว่าอันดับแรกเลยการที่เราต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันเนื่องจากการทรงสร้างพระเจ้านั้นแตกต่างกัน นะครับ แต่ว่ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือวิญญาณเดียวกัน เมื่อมีความแตกต่างกันพระประสงค์พระองค์ก็ทำให้เรามีหน้าที่ไม่เหมือนกันเมื่อเรามีหน้าที่เหมือนกันเราก็มีความสามารถไม่เหมือนกัน เพราะหน้าที่บ่งบอกถึงความสามารถ ฉะนั้นถ้าต้องการให้เกิดประสบความสำเร็จจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันครอบครัวก็เช่นเดียวกันจะมีความสุขหรือไม่มีความสุขจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันและกันจึงจะนำมาซึ่งความ สุขและความสำเร็จ เราร่วมกันใจฐานกันครับ พระบิดาพระเจ้าสรรเสริญขอบคุณในความรักความเมตตาความกรุณาคุณพระเจ้าที่มีทั้งหลายข้าพเจ้าทรงนำอวยพรทั้งหลายเรียนรู้จักการจะเคารพกันและกัน และเรียนรู้จักถ่อมใจที่จะพึ่งพาอาศัยกันและกันเพราะเราเองไม่สามารถทำอะไรได้ทั้งหมด ต้องพึ่งพาอีกฝ่ายหนึ่ง ขอพระวิญญาณสุดช่วยทั้งหลายในการจะได้เรียนรู้เรื่องนี้และถ่อมใจลงในการยอมฟังกันและกันขอบคุณในความรักของพระเจ้าในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
คำถามสำหรับการใคร่ครวญ ท่านจะใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นอย่างมีความสุขได้อย่างไร
ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับ พึ่งพาตัวเองถือว่าดี พึ่งพากันและกัน ทำให้มีความสุข พี่น้องครับถ้าคลิปนี้เป็นพรแก่ท่านกรุณากดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์และกดแชร์พระเจ้าอวยพรครับ